โอ้ผมผมยังไม่ติดเลยแต่จากวันนู้นมายังไม่ติดเลย แต่ติดแม่งไอ้ค่าไฟแม่งขึ้นเยอะเลยนะ เออติดอะแม่งพันหกพันพันห้าเนี่ยเดือนที่แล้วผมเสียเท่าไหร่รู้ไหมครับไฟ หกสิบบาท นะผมไม่ค่อยได้เปิดแอร์ในเปิดพัดลมเอาเปิดตอนไหน เออหกสิบบาทมันรัฐก็เจอช่วยอะไรด้วยไง อ๋อวันนี้มาออกกำลังกายเหรอ อ๋ออยู่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องคอยดู ได้เพราะเพราะอาทิตย์หน้ามันจะมีมารับไปไง โอเคโอเค ได้ได้ได้ ครับครับครับ นี่แกออกกำลังกายตลอดเลยเล็ก
ผมไม่ว่าผมไม่ว่า
นะ ผมซื้อมาห้าตัวเนี่ย เด็กกินเลยนะผมยืดเลยนะผมแม่เราใส่แล้วไม่ตลกเนี่ย ที่นี้ของแกไม่สนใจเลยเอกสารแก ที่อยู่หลังโต๊ะแกอะไรเงี้ยนี่
แกแกแยกไปแกแยกของส่วนตัวชักแต่ยัง เพราะว่าเพราะว่า
ก่อนผมจะดูบุหรี่แกกลับมาบีบแต่ใส่ผมเด็กใครวะเออแกไม่ได้เหรอ
จะมีอะไรช่วยอะไรก็ช่วย
ไม่ช่วยอยู่นะ อธิบดีกรมตำรวจอะไรนะวดไอ้หารถอะไรอธิบดีเก่านะ ได้ส่งมาให้ดูผมรวยมหาศาลแน่นอนบ้านคนชราบ้านพักคนชรา
เหงา
ผมดูส่งไปที่ดูเขาเป็นตำรวจ
เหงา ไม่มีใคร ไม่เหมือนที่บ้านผมแต่นี่ไม่มีใครบ้าน
เมื่อวานผมไปโรงพยาบาลนะนั่งโอ้โห มีแต่รถคนรวยนะเปิดรถรถแวนนะเป็นไอ้ลิฟต์ลงค่อยๆยกรถลงนะโอ้โหนั่งดูแต่ละคนนะ
เนี่ยเดี๋ยวพอพอแต่งตั้งปุ๊บก็หาเรื่องเก็บได้
ต้องอยู่ปีนึงไม่ใช่เหรอ
โอ้โหมีเส้นแล้วปี
อ๋อแต่พี่โยได้อยู่โยขึ้นรองขึ้นอะไร โยแกดูกตนอยู่แล้วไง
ก็เหมือน ก็เดียว เดียวเป็นแป๊บเดียว
เดียวมาไง
ไม่ได้ไม่ได้มาแป๊บเดียวเป็นแป๊บเดียวแล้วก็จะยุ่งเลยแล้วพอสิบเอ็ดโมง
แต่มาเข้าไปกฎหมายเลย
แล้วเดี๋ยวเขาเขานี่เขาเขาเข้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 า ผมมีความรู้ว่าผมนะ
แต่แกไม่ค่อยแสดงบทบาทอะไรตั้งแต่สิบเลย
ต้องแสดงบทบาทในผลงานทุก ที่ไหวนะร่างร่างร่างแต่ผลงานที่เดียว
ไปงานอย่างเดียว เนี่ยของเราแม่งเป็นผบจผบจไอ้โรแม่งบอกเป็นผบจแต่ไม่เขียนเป็นของผจนไม่เขียนเป็นผบจครับเนี่ยไอ้อาคมเนี่ยยี่สิบสามยี่สิบหกนโยบายรัฐด้วยเนี่ย
ผมว่าผมจะวันเดียวเสร็จ แล้วก็ดูทางไปมันไม่ได้เล็กเลยนะมันเริ่มเลยนะ
ต้องเอาระดับไปต้องเอาที่ใหญ่
เสียดายไปแป๊บเดียว มันน่าจะต่ออายุราชการให้อยู่สักสิบปี
อย่าอยู่อย่าต่ออย่าต่อ
อยู่ ที่รักของเนี่ยที่รักของเนี่ย เห็นโอ้กระจกกระแจงหน้าดูเลย
ก็เนี่ยข้าวยังเก็บไปกินที่บ้านเลยเนี่ย โอ้ยแต่ละคนแม่งเอาสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าไอ้ตุ๊กตาเนี่ยไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ออสแม่งก็เอาสามร้อยกว่าโอ้ย ตรงนี้แต่ละสองไป เยอะแบบเนี้ยผนังห้องผมเนี่ยตรงแรกผมไม่สังเกตแม่งกระเป๋าแม่งขึ้นมาเต็มเลยพอมือไปถูเนี่ย
ทาสี
นะ
ทาสีไหม
เออ
ต้องทาสีไหม
ไม่ต้องมันไม่กระเป๋าอ่ะ
ต้องทาสีไหมต้องมี
ปล่อยกัน
ต้องมีต้องเกิด
อ่าฝั่งบีครับเอาเลยครับ ครับห้ามพูดครับ บีเตรียมตัวนะครับ ต่อเลยครับบีเดินตามเลยครับ
เขาสร้างเศรษฐกิจ จี ดี พี เขาโตกว่าประเทศไทยเรามากนะครับก็เพราะว่าคลองปานามานี่ครับสร้างรายได้ให้กับประเทศของเขา เพราะฉะนั้นไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใดว่าถ้าเราขุดคลองไทยเพื่อให้เรือ เดินทางลัด จาก ฝั่งตะวันตกคือฝั่งทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียไปยังอ่าวไทยมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนะครับเราจะย่นหลายทางเส้นทางนี้จากเส้นทางเดิมที่อ้อมไปช่องแคบมาลากาหรือลอมบอกทางประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียนั้นจะย่นระยะทางไม่ต่ำกว่าห้าวันถึงเจ็ดวันเรือลำหนึ่งจะประหยัดเงินได้หลายล้านเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแต่อย่างใดขณะนี้ เรือที่ผ่านทางช่องแคบมาลากานั้นก็ต้องเข้าคิวกันแล้วเพราะว่ามันแน่นและ เดือนหนึ่งหลายแสนลำถ้าแบ่งมาทางเส้นทางนี้ซึ่งจะลัดกว่าตั้งสามวันห้าวันแล้วก็ประหยัดเงินหลายล้านและเสียเวลาน้อยก็เชื่อว่าเรือขนส่งน้ำมันเรือขนส่งสินค้า จากตะวันออกกลางจากอเมริกาจากยุโรปที่จะไปยังฝั่งตะวันออกประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆนั้นนะครับก็ต้องใช้เส้นทางนี้และทำนองเดียวกันสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นจากประเทศจีนที่จะไปทาง ประเทศอินเดียซึ่งใหญ่โตมโหฬารพูดได้ง่ายๆก็คือว่า ระหว่างสองฝั่งตะวันตกกับตะวันออกนี้มีประชากรอยู่ สองพัน กว่าล้านคนแล้วครับจีนพันกว่าล้านทางตะวันออกรวมญี่ปุ่นรวมอะไรอีกนี่ก็เกือบ สองพัน ล้านทางฝั่งตะวันตกนี่อินเดีย และประเทศอื่นๆรวมทั้งแอฟริกานะตะวันออกกลางที่มีเรือขนน้ำมันอยู่ตลอดเวลานั้นก็จะใช้มากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ความคุ้มค่าของการใช้เส้นทางคลองไทยผ่านประเทศไทยเพียงประเทศเดียวเราจะเป็นคนที่เก็บรายได้เช่นเดียวกับคลองสุเอซและคลองปานามานั้นมันคุ้มค่ายิ่งกว่าเกินคุ้มค่า คำถาม อาจจะมีถามว่าอ้าวเมื่อมีความคุ้มค่าเช่นนี้แล้วทำไมเราปล่อยจนกระทั่งถึงพศนี้จึงคิดจะขุดขึ้นมา ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับความจริงคนโบราณของเราก็ไม่ได้โง่ครับฉลาดเช่นเช่นเดียวกับพวกเรานี่แหละครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เคยมีการเสนอการขุดนี้แล้วแต่ก็ติดด้วยว่า เทคโนโลยีในสมัยนั้นหรือติดด้วยว่าเราเกรงว่าฝรั่งจะมีอิทธิพลมากเพราะคนเสนอคือ ฝรั่งเศสในช่วงนั้น ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรเดชมหาสุรสีหนาถกรมพระราชวัง วังหน้าที่เราพูดง่ายๆวังหน้าครับท่านได้เสนอมาแล้วตั้งแต่สองร้อยปีที่แล้วว่า สมควรอย่างยิ่งที่ประเทศไทยควรจะขุดคลองจากฝั่งอ่าวไทยมาฝั่งตะวันตกแต่ตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการค้าขายแต่ท่านพูดถึงเรื่องความมั่นคงว่าถ้ามีศึก ทางอ่าวไทยนี่เราต้องยกทัพจากอยุธยาผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเกิดศึกทางด้านตะวันตกทางเมืองภูเก็ตพังงานี่จะทำยังไงมันต้องมาทางเรือและมาทางบกท่านก็บอกว่า เราใช้แรงงานแล้วขุด คลองขึ้นไปทางนั้นจะช่วยป้องกันประเทศได้ก็คนไทยในยุคนั้นก็เห็นด้วยแล้วแต่ก็บังเอิญว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น จนกระทั่งมาสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองครับประเทศมหาอำนาจพูดกันก็ตรงๆก็ได้ครับเพราะว่าบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่าประเทศอังกฤษได้บังคับให้เราเซ็นลงนามสัญญาหนึ่งต่อเนื่องจากสงครามโลกครั้งครั้งที่สองนะครับนะเพราะว่าเราอยู่เกือบจะเป็นประเทศว่าเจียดเจียดจะเป็นประเทศแพ้สงครามยังไงก็ต้องยอมเขา เขาบังคับว่าถ้าเราจะขุดคลองในระหว่างอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันนี่ต้องได้รับความยินยอมจากเขา เท่ากับว่าเราตกอยู่ในอำนาจ ทางเสรีภาพกับตะวันตกตามสัญญาฉบับนี้แต่โชคดีครับผมและคนไทยต้องขอบคุณกระทรวงต่างประเทศในยุคต่อมาครับนะกระทรวงประเทศในยุคต่อมาได้ยกเลิกแก้ไขสัญญานี้แล้วเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในปัจจุบันนี้เราไม่มีพันธสัญญาใดๆเราไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลใดๆที่เราไม่สามารถจะขุดคลองไทยซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจต่อความมั่นคงต่างๆของประเทศไทยเราได้ยกเว้นว่า เราติดความคิดของตะวันตกเราติดความคิดของเรื่องความกลัวเราติดความคิดของอาณานิคมที่เขาไม่อยากให้เรากิดขุดเพราะว่าเราได้ประโยชน์แต่เขาเสียประโยชน์เช่น เกาะท่าเรือที่สิงคโปร์ผมต้องขออภัยต้องพูดตรงเพราะเป็นที่รู้อยู่แล้วท่าเรือที่เกาะปีนังผลประโยชน์ของเขามหาศาลแล้วก็มาปลุกปั่น หัวของคนของเราเราไม่ควรจะขุดแล้วดีไม่ดีโยนบาปไปให้พวกผมว่านี่มันจะเป็นการแบ่งแยกดินแดนอีกความจริง ท่านประธานที่เคารพครับตอนนี้ความฝ่ายความมั่นคงคงรู้ว่านี่เป็นการหลอกเป็นการ จะเรียกอะไรครับขายความคิดเพื่อเขาได้ประโยชน์เต็มที่ตามนิสัยของประเทศมหาอำนาจเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่า เราไม่ควรจะเสียเวลา กับสิ่งที่เราเป็นอาณานิคมทั้ง กฎหมายอาณานิคมทั้งความคิดอาณานิคมทั้งเรื่องของการเงินจากตะวันตกไม่มีใครจะหวังดีต่อเรามากกว่าตัวเราเองส่วนเรื่องเงินทุนนั้นเดี๋ยวศึกษารายละเอียดมันจะมีช่องทางอีกมากมายเกือบจะเรียกว่าใครๆอยากจะมาร่วมมือเพราะมันเป็นประโยชน์ของของโลกท่านประธานครับคิดว่าหลายคนคงจะมาเสนอ สนับสนุนในเรื่องนี้แต่ผมถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของ สภาไทยครับที่ได้นำเสนอเรื่องที่เคยพูดมาแล้วไม่เคยสำเร็จผมก็กลัวๆเหมือนกันครับเพราะมีหลายคนพูดว่า ถ้าไม่อยากให้เกิดความสำเร็จแล้วเสนอเรื่องเข้าสภาครับพูดไปพูดมาจนสิ้นสภาก็ไม่ได้ทำ คิดว่าสภาของเรา สภานี้มันก็มาอยู่ที่ใหม่แล้วไม่เกิดอาถรรพ์แล้วพอเสนอเข้าสภาแล้วก็พูดกันไปเรื่อยแล้วก็เลิกสภาเสนอพอมีสภาใหม่ก็เสนอมาแล้วผมคิดว่าเรื่องคลองไทยนี่ครับท่านประธานที่เคารพครับ มันควรจะหลังล้างอาถรรพ์ทั้งหมดที่ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเสนอเข้าสภาแต่เรื่องนี้ท่านทรงกรดผมและอีกหลายยติเสนอเรื่องนี้เพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงๆเพื่อให้ขุดได้จริงๆเพราะผลประโยชน์มหาศาลเราไม่ควรจะถูกล็อบบี้หรือไม่ควรจะถูก เขาเอาเงินมาฟาดแล้วพูดกันตรงๆนะฮะประโยชน์ของเราแล้วประจวบเหมาะกับอย่างที่ผมได้กล่าวตอนต้นท่านประธานครับเศรษฐกิจของเรามัน ถดถอย จี ดี พี เราลดลงแต่ถ้าเราตัดสินใจในวันนี้ ตั้งกรรมาธิการครับไม่ใช่ว่าขุดศึกษาแล้วขุดให้ได้ภายในรัฐบาลนี้ทั้งๆที่ว่าผมเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าถ้ารัฐบาลนี้อยากตัดสินใจผมจะสนับสนุนเต็มที่ ไอ้เรื่องเงินทุนเรื่องอื่นเทคโนโลยีก็ไม่ต้องพูดถึงเขาพูดกันเยอะเขาศึกษากันเยอะสมาคมคลองไทยก็ศึกษาไว้มากนะครับระดับนายพลทหารบกทหารเรือทหารอากาศก็อยู่ในสมาคมคลองไทยนะครับเขามองเห็นแล้วว่าไม่ได้เกิดเรื่องความขาดความมั่นคงแต่อย่างใดกลับว่าจะเป็นการส่งเสริม ให้เศรษฐกิจของเราโตในยามที่เราลำบากท่านประธานคงไม่ลืมนะครับว่า ในช่วงที่เรามีปัญหาของประเทศเราเป็นหนี้ ของ World Bank นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลในยุคนั้นก็คือว่าเราได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าเราจะสร้างสนามบินสุวรรณภูมิครับในยุคเดียวกันนั้นนะครับปี สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า นะครับและเป็นไงครับพอเราตัดสินใจทั้งๆที่ว่ามีโครงการมาตั้งห้าสิบปีแล้วครับปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยผมจำได้ครับแต่ก็ก็อย่างนี้ครับ เพื่อนบ้านล็อบบี้ไปล็อบบี้มาจนกระทั่ง ประเทศที่ไม่มีอะไร มีสนามบินใหญ่โตนะครับคนบินลงมากกว่าพลเมืองของประเทศซะอีกแต่เรามีพลเมืองเยอะอยู่ในศูนย์กลางของการบินไม่กล้าตัดสินใจ ถ้าเราไม่สร้างสุวรรณภูมิในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตัดสินใจตอนนั้นนะครับยังใช้ดอนเมืองอยู่ผมว่าป่านนี้ประเทศไทยเราก็จะหายไปจากการเป็นศูนย์กลางการบินของโลกเพราะไม่รู้จะลงยังไง ดอนเมืองครับเราตัดสินใจสร้างสุวรรณภูมินั้นนอกจากได้สนามบินเพื่อการพัฒนาท่องเที่ยวอื่นแล้วนะครับ ต่างประเทศก็เชื่อมั่นประเทศไทยขึ้นมามากทันทีว่ามีการลงทุนใหญ่ทุกคนมาลงทุนจะเห็นไหมครับ ความเติบโตของเศรษฐกิจเราโตขึ้นอย่างไม่คาดฝันเราสามารถจะใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนกำหนดเวลาเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่า ถ้ารัฐบาลและสภานี้ได้ตัดสินใจให้มีการศึกษาและ สร้าง คลองไทยขึ้นก็จะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเราเคยมีครับแล้วอาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่ในเอเชียอาคเนย์มีการลงทุน รัฐบาลต้องกล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนี่ครับอย่าไปตัดสินใจในเรื่องของจิ๊บจอยเราไม่สามารถจะแข่งกับประเทศอื่นได้ผมก็สนับสนุนให้สภาเราตัดสินใจในเรื่อง ใหญ่ๆอย่างนี้ได้เพียงแต่แค่เราศึกษาและตัดสินใจว่าจะขุดคลองนี้นะครับความเชื่อมั่น ในการลงทุนกับประเทศนี่มันจะไหลเข้ามา อีกเยอะเลยครับวันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับที่สภาของเราได้มีญัตติถึงเจ็ดญัตติแล้วมีจะมีเสนออีก มันเกือบจะเป็นเอกภาพของสภาแล้วนะครับทั้งเมื่อกี้จากฝ่ายรัฐบาลเสนอนี่ผมฝ่ายค้านแล้วจะมีจากรัฐบาลอีกจะมีจากฝ่ายค้านอีกเสนอทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะลงทุนขนาดใหญ่ระดับโลกระดับภูมิภาคเพื่อเปลี่ยนแปลง เส้นทางเดินเรือของโลกผมไม่พูดรายละเอียดว่าจะมีเรือกี่แสนลำมาจะมีเอ่ออะไรอย่างแล้วเทคนิคน้ำสูงน้ำต่ำนั้นมันทำได้ทั้งนั้นนะครับในขณะนี้นะคุณจะทำยังไงก็ก็ได้ทั้งนั้นเรื่องเล็กน้อยและผมคิดว่าถ้าตัดสินใจวันนี้นะครับไม่เกินสิบปี เส้นทางการเดินเรือของโลกมันจะเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทยการท่องเที่ยวก็ก็จะเพิ่มขึ้นการลงทุนจะเพิ่มขึ้นภายในสิบปีท่านได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของประเทศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของภูมิภาคและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกอยู่ที่การตัดสินใจตรงนี้ผมอยากให้เราได้สร้างประวัติศาสตร์อันนี้ครับเพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ผมและคณะจึงขอให้สภานะครับได้ตัดสินใจตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ศึกษาการขุดคลองไทยแล้วไม่ใช่ศึกษาเฉยๆครับศึกษาเพื่อขุด ในเริ่มต้นในสภา
นะครับต้องก่อนอื่นเลยต้องมาดูก่อนว่าการค้าของโลกทุกวันนี้ครับได้ทะลุถึง สองพันสามร้อย ล้านล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับและกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการค้าที่เกิดขึ้นในทางในท้องทะเลเนี่ยนะครับกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านตันเนี่ยที่วิ่งผ่านทะเลครับเพื่อส่งจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งเนี่ยอยู่ในทะเลทั้งนั้นเลยและเส้นทางการเดินเรือหลักของโลกเนี่ยครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสามเส้นและหนึ่งก็คือคลองสุเอซช่องแคบมะละกาและคลองปานามา คลองปานามาเนี่ยอยู่ที่ประเทศปานามาโดยคลองปานามาเนี่ยครับลักษณะเป็นคลองยกคือต้องปั๊มน้ำขึ้นมาปั๊มน้ำให้เรือเนี่ยครับผ่านช่องล็อกเรือสูงขึ้น ยี่สิบแปด เมตรเพื่อไปสู่ทะเลสาบกลางประเทศแล้วไปปล่อยลงอีกฝั่งหนึ่งคือจากมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิกอย่างปานามาเนี่ยครับก็มีรายได้ในการที่จะเก็บค่าผ่านคลองเนี่ยเพราะปานามาเองก็ประหยัดได้ประมาณ สิบ วันโดยการที่ไม่ต้องอ้อมอเมริกาใต้เนี่ยประหยัดได้ถึงหนึ่งแสนสอง สามารถเก็บได้ถึงหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาทต่อปีและด้วยเหตุผลนี้นะครับปานามาเองเนี่ยเขาก็ได้ลงทุนของเขาเองเลยนะครับไม่ต้องไปพึ่งใครด้วยปานามาเนี่ยใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับในการที่จะเพิ่มช่องล็อกเรือหรือเพิ่มคลองปานามาขึ้นมาอีกล็อกหนึ่งโดยที่ล็อกนี้ใหญ่กว่าอันเดิมเนี่ยถึงสองเท่าเพื่อรองรับการค้าที่เพิ่มมากขึ้น ปานามาเองนะครับหลังจากที่รับได้รับสิทธิ์ในการบริหารคืนจากอเมริกาเนี่ยปานามาเองมี จี ดี พี ที่โตแต่ละปีเนี่ยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ และ จี ดี พี ต่อหัวของปานามานะครับประเทศที่เล็กกว่าไทยเราถึงห้าเท่าเนี่ยแต่ จี ดี พี ต่อหัวเขาโตกว่าเราสองเท่านะครับ ปานามาเองเนี่ยก็สามารถเก็บค่าผ่านคลองเก็บรายได้ต่างๆเนี่ยกว่าสอง สองเขตเศรษฐกิจที่อยู่ตรงริมฝั่งของของคลองปานามาได้ทุกปีนะครับและอีกอันหนึงคือคลองสุเอซคลองสุเอซเองเนี่ยก็เป็นคลองหนึ่งที่ขุดโดยมนุษย์โดยคลองสุเอซอยู่ที่อียิปต์สามารถลดระยะเวลาในการเดินเรือเนี่ยจากยุโรปเข้าสู่เอเชียได้ประหยัดได้ประมาณเก้าวันและเชื่อไหมครับว่าคลองสุเอซเนี่ยในแต่ละแต่ละเที่ยวครับของเรือที่ผ่านเนี่ยสามารถเก็บได้เฉลี่ยถึงสิบล้านบาทต่อเที่ยวและรายได้ของคลองสุเอซประมาณสองแสนล้านบาทต่อปีมีเรือผ่านประมาณ สองหมื่น ลำด้วยเหตุนี้เองครับคลองสุเอซประเทศอียิปต์เนี่ยเขาได้มีการขยายคลองเช่นกันโดยฝั่งคลองเนี่ยของของฝั่งที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยทางเหนือของคลองสุเอซเนี่ยครับเขาขยายจากจากเดิมเนี่ยมีแค่คลองเดียวกลายเป็นสองคลองเพื่อลดระยะเวลาในการเดินเรือจากสิบแปดชั่วโมงเหลือสิบเอ็ดชั่วโมงอันนี้นะครับสุเอซเนี่ยอียิปต์เนี่ยครับลงทุนเองนะครับด้วยการออกขายพันธบัตรและก็ลงทุนระดมเงินในชาติเองไม่ต้องไปพึ่งของคนนอกด้วย ซึ่งสุเอซเนี่ยครับก็สามารถทำให้เกิดเขตเศรษฐกิจเพิ่มมาสี่ สี่เขตขึ้นมาในประเทศอียิปต์จากประเทศที่มีแต่ทะเลทรายนะครับกับพีระมิดเนี่ยก็สามารถเนรมิตให้เกิดเขตเศรษฐกิจเกิดการค้าขึ้นระหว่างคลองได้ และกลับมาดูช่องแคบมะละกาครับอย่างที่ผมเคยเรียนมาช่วงเช้าแล้วช่องแคบมะละกาเนี่ยเอาเรือที่ผ่านคลองสุเอซรวมกับปานามาคูณสองเลยนะครับยังไม่เท่ากับผ่านช่องแคบมะละกาอยู่เดียวเพราะช่องแคบมะละกานะครับมีประมาณหนึ่งแสนลำที่ผ่านเพราะว่าเป็นเขตที่เรียกว่ามีประชากรครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยอาศัยอยู่ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของโลกเนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณนี้ช่องแคบมะละกาจะเห็นว่าเรือที่ผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยก็มากขึ้นทุกปีทุกปีอย่างต่อเนื่องและช่องแคบมะละกาก็เป็นส่วนสำคัญนะครับของเส้นทางเดินเรือหลักของโลกเพราะจากจีนเข้าสู่อเมริกาเหนือเนี่ยจีนก็ต้องผ่านผ่าน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มะละกาผ่านสิงคโปร์เอเชียใต้แล้วก็คลองสุเอซแล้วจึงไปข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปที่อเมริกาเหนือเส้นทางนี้ครับมีคอนเทนเนอร์เนี่ยผ่านประมาณปีละยี่สิบเจ็ดล้านตู้ต่อปีและอีกเส้นหนึ่งก็คือที่รองลงมาครับก็คือจากเอเชียตะวันออกหรือจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยผ่านไปยังยุโรปก็มีปีละสิบห้าล้านตู้รวมกันสอง สอง สองเส้นทางเนี่ยครับที่ผ่านช่องแคบมะละกาแต่ละปีเนี่ยก็เกือบจะห้าสิบล้านตู้แล้วครับ นี่คือลักษณะการขนส่งเพราะว่าเราจะเอาสินค้าเนี่ยใส่ตู้คอนเทนเนอร์เข้าไปหลังจากนั้นนะครับก็ขึ้นเรือใหญ่ก็คือ mother vessel เนี่ยเรือขนาดยักษ์เนี่ยสองหมื่นตู้เนี่ยแล้วก็ลำเลียงจากข้ามทวีปจากยุโรปมาเข้าเอเชียและนี่นะครับนี่คือตัวเลขจริงก็คือขนส่งจากยุโรปเนี่ยเข้ามาที่ประเทศไทยจะมาจอดที่สิงคโปร์ก่อนลงจากเรือใหญ่หลังจากนั้นก็ลงขึ้นเรือเล็กเพื่อทอยเข้าสู่ซอยซึ่งปลายทางของซอยก็คือประเทศไทยของเราเองในจังหวะที่เปลี่ยนรถเนี่ยครับจากต้นซอยเข้าในซอยเนี่ยแน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายก็คือ terminal handling charge ตรงนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยทั้งขาเข้าและขาออกต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเข้ามา อันนี้คือเรือใหญ่ครับก็คือเป็นเรือขนาด สองหมื่น ตู้เรืออย่างนี้ครับไม่จอดในไทยแน่นอนครับก็จะไปจอดที่มาเลเซียอย่างท่าท่าเรือกลางหรือท่าเรือเปราปัสหรือว่าที่สิงคโปร์ อันนี้คือเป็นความแออัดของช่องแคบสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยสร้างรายได้กว่าหกแสนล้านต่อปีต่อปีนะครับสำหรับกิจการบริหารท่าเรือและไม่รวมถึงธุรกิจอื่นที่ตามมาอาทิเช่นแบงก์ประกันหรือว่าธุรกิจการเงินต่างๆที่เข้าลงทุนที่สิงคโปร์เนี่ยปีกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทเนี่ยมาสู่กับไทยไม่ติดไม่ติดฝุ่นเลยครับ และทั้งที่ไทยเราเองนะครับถ้าหากดูการคมนาคมทางบกทางอากาศและทางเรือเนี่ยไทยเองเนี่ยครับเป็นเจ้าของการคมนาคมทางอากาศอย่างนี้ครับไทยเราเนี่ยมีจุดเส้นทางการบินเนี่ยไปสู่กว่าแปดสิบไปสู่กว่าแปดสิบประเทศทั่วโลกแล้วก็เส้นทางทางบกเนี่ยครับจากจีนจากคุนหมิงลงมาสิงคโปร์ก็ต้องผ่านทางนี้จากทางตะวันออกผ่าน ซี แอล วี ไปเอเชียกลางเอเชียใต้ก็ต้องผ่านไทยเหมือนกันขาดอย่างเดียวครับทางน้ำทางน้ำเนี่ยไทยเรายังอยู่ข้างหลังอยู่อยู่ในซอยอยู่ และการค้าผ่านทะเลจีนใต้นะครับแต่ละปีสูงถึงหนึ่งร้อยล้านล้านบาทนะครับเรียกว่าสูงกว่า จี ดี พี ของไทยเราเกือบสิบเท่าไทยแทบจะไม่ได้ส่วนแบ่งส่วนนี้เลยและขณะเดียวกันครับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยครับก็มีการพัฒนาท่าเรือเพื่อดึงดูดให้เรือขนาดใหญ่เข้าไปใช้บริการไม่ต้องมาผ่านท่าเรือไทยอย่างพวกนี้ครับก็สามารถฉกชิงปริมาณสินค้าที่มาจากลาวกัมพูชาเนี่ยไปออกที่เขาได้ สิงคโปร์เองก็ไม่ยอมอยู่นิ่งครับเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเกิดไทยพัฒนาเนี่ยหรือภูมิภาคพัฒนาเนี่ยปริมาณตู้ที่ผ่านเขาเนี่ยก็จะน้อยลงเขาพยายามทำต้นทุนให้ถูกลงด้วยการขยายท่าเรือที่เป็นระบบ automatic เนี่ยซึ่งท่าเรือตูอัสเนี่ยสามารถรองรับถึง หกสิบสี่ ล้านตู้ต่อปีและเป็นระบบ automatic มีความรวดเร็ว มาเลเซียเองครับก็ยังเห็นอยู่เขาจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาอยู่ทางตอนใต้ของไทยนี่แหละอย่างการทำโปรเจกต์อย่าง อี ซี อาร์ แอล ก็คือการเชื่อมสองฝั่งฝั่งทะเลอันนี้ก็เป็นคล้ายๆโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ของไทยไทยคิดแต่มาเลเซียทำก่อนครับอันนี้มันเชื่อมระหว่างกาลันตันกับพอร์ตตรัง และถ้าใกล้ตัวเราหน่อยก็คือท่าเรือปีนังท่าเรือปีนังเนี่ยเมื่อก่อนแรกเริ่มเดิมทีย้อนกลับไปสิบยี่สิบปีเนี่ยปีนังกับสงขลาเหมือนท่าเรือฝาแฝดกันแต่อยู่คนละฝั่งมหาสมุทรแต่ว่าทุกวันนี้ท่าเรือปีนังพัฒนาไกลกับท่าของไทยเราไปนานแล้วเรียกว่าสินค้าที่ใช้อยู่ในท่าเรือปีนังเนี่ยครับสินค้าที่ส่งผ่านท่าเรือปีนังเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งครับเป็นสินค้าไทยทั้งนั้นแหละไทยเราเองนะครับต้องยืมมาเลเซียเป็นจมูกหายใจต้องส่งสินค้าเนี่ยครับผ่านพรมแดนด่านปาดังเบซาร์ด่านสะเดาแล้วไปจ่ายค่าผ่านค่ายกตู้ครับลงที่ท่าเรือปีนังเนี่ยกว่า สี่พัน บาทต่อตู้เรียกว่ามาเลเซียนะครับลดแลกแจกแถมขนาดช่วย support ช่วยซับค่าใช้จ่ายในการลากตู้ครับจากด่านปาดังเข้าท่าเรือด้วยเพื่อให้เขามาใช้ท่าเรือปีนัง นี่แหละครับสินค้าทั้งหมดที่ออกจากทางภาคใต้ของไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ไปจบที่มาเลเซียอีกครึ่งหนึ่งคือส่งไปจีนส่งไปญี่ปุ่นส่งไปปลายทางทีนึง และทำยังไงครับทำให้ทำยังไงเพื่อที่ทำให้สินค้าเหล่านี้มันส่งผ่านในประเทศไทยไม่ต้องไปจ่ายค่าผ่านค่ายกตู้ที่สิงคโปร์หรือปีนังหรือที่มาเลเซียมันก็มีความคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นเราขุดคลองไทยหรือเชื่อมสองฝั่งทะเลได้ไหมเพราะถ้าดูจากแผนที่โลกนะครับเส้นทางขุดคลองไทยเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่สามารถตัดตรงระหว่างระหว่างมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ทะเลจีนใต้โดยไม่จำเป็นต้องอ้อม หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ยไปทางสิงคโปร์ซึ่งตรงนี้ครับมันก็มีการศึกษาไว้ว่าจะขุดเส้นไหนก็มีทั้งเส้น สอง เอ เก้า เอ ห้า เอ ซึ่งเส้น สอง เอ เนี่ยครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเพราะอย่างที่เมื่อช่วงเช้ามีท่านวิทยากรบอกแล้วว่ามันต้องอ้อมไปค่อนข้างมากอ้อมขึ้นไปคว้าไปค่อนข้างลึกแล้วมันต้องผ่านแนวของประเทศพม่าร่องน้ำซึ่งตรงนี้ก็มีผลเรื่องของอธิปไตยการในการเดินเรือก็ไม่ค่อยเหมาะ ส่วนเส้นเก้าเส้น ห้า เอ เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใกล้กับมาเลเซียมากเกินไปสุดท้ายแล้วเนี่ยครับคนที่ได้ประโยชน์หลักๆอาจจะเป็นท่าเรือปีนังส่วนใหญ่แถมแนวการขุดของเส้น ห้า เอ จะผ่านจุดที่มีประชากรค่อนข้างหนาแน่นรอบทะเลสาบสงขลาด้วยแล้วก็เลือกเส้น เก้า เอ นะครับซึ่งจะผ่านที่อำเภอสิเกาจุดเริ่มต้นจังหวัดตรังแล้วก็ไปออกที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโดยแนวคลองเนี่ยครับจะเห็นว่ามันไม่ได้ตัดตรงสักทีเดียวเพราะว่าอะไรครับเพราะจากการศึกษาเนี่ยเราก็พยายามหลบนะครับไม่ไม่วกขึ้นไปทางตะวันตกเนี่ยไม่ผ่านคลองท่อมไม่ไปไม่ไปยุ่งกับบริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดกระบี่หรืออ่าวนางและและไม่ไปผ่านเกาะพีพีครับก็เลยเลยคว้าลงมาทางตอนใต้มาทางจังหวัดตรัง ถัดมานะครับรูปแบบการขุดคลองเมื่อเช้าผมได้เรียนไปแล้วก็จะมีด้วยกันสามสี่รูปแบบด้วยกันก็มีที่ที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็มีของประเทศไทยของวุฒิสภาสองพันสี่สิบแปดเนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบคลองที่เรียกว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเพราะว่าเรือสามารถสัญจรโดยที่ไม่ต้องหยุดรอกันไม่จำเป็นไม่ต้องสวนทางกันคือมีสองคลองแยกไปเลยนี่เป็นเส้นทางที่เรียกว่าน่าจะสะดวกสุดและเร็วที่สุดแต่งบประมาณก็น่าจะสูงที่สุดด้วยถัดมาคือรูปแบบการขุดคลองแบบคลองเดี่ยวแต่กว้างหน่อยสี่ร้อยเมตรลึกสามสิบเมตรอันนี้ก็จะใช้งบประมาณลดลงมาหน่อยครับโดยดินที่เกิดจากการขุดเนี่ยเราไม่ได้เอาไปไหนครับก็คืออยู่ในประเทศก็คือถมขึ้นมาเป็นเกาะขึ้นมาซึ่งจะมีสองเกาะอย่างเกาะในรูปเนี่ยเป็นเกาะทางท่องเที่ยวทางอำเภอหัวไทรนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนอีกเกาะหนึ่งคือเกาะทางตอนใต้เนี่ยครับอยู่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา และแน่นอนครับจุดเชื่อมโยงระหว่างเส้นทางเดินเรือเนี่ยกับระบบคอนเทนเนอร์เนี่ยครับก็ตรงบริเวณที่พัทลุงสงขลาเนี่ยเราสามารถที่จะจุดเชื่อมโยงตั้งแต่รถไฟจาก terminal ที่คุนหมิงผ่านลาวผ่าน ซี แอล วี ลงมาที่ อี อี ซี เอส อี ซี และลงทะเลนะครับก็คือเข้าสู่ Mother Vessel เนี่ยเรือใหญ่เนี่ยที่ไทย Canal Station และนอกจากนั้นนะครับเมื่อกี้ที่เรื่องของการท่องเที่ยว ผมจะบอกว่าตรงบริเวณนี้ครับเราอาจจะบริเวณเกาะเทียมเนี่ยที่ที่เราทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยอาจจะมี international hub เนี่ยคือเป็น กรุงเทพพัทยาแล้วก็ภูเก็ตแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเกาะเกาะเทียมของไทย Canal เพื่อที่เป็นจุดที่รับผู้โดยสารจากต่างประเทศเชื่อมกับระหว่าง international cruise เพื่อมาต่อเข้ากับ local cruise เพื่อไปยังเกาะเต่าเกาะพะงันเกาะสมุยผ่านคลองไทยไปเกาะพีพีหรืออ่าวนางต่อไปได้ครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมให้เกิดเป็น Golden Thailand Bay หรือ Thailand Riviera ได้ขึ้นมาเพราะว่าดูจากแผนที่นะครับพัทยาไปยังภูเก็ตเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ภายในวันเดียวเท่านั้นก็สามารถล่องเรือผ่านได้หมดแล้ว ครับนอกจากนั้นพื้นที่ตามแนวสองฝั่งคลองเนี่ยครับก็สามารถถูกพัฒนาให้กลายเป็นชุมชนอนุรักษ์ได้โดย reserve ก็คือสงวนอาชีพให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องถูกเวนคืนให้สามารถมีที่ประกอบทำกินแล้วก็สามารถจัดที่ทำอาหารกินเพื่อใช้ให้สำหรับคนที่ต้องถูกเวนคืนที่ดินนะครับให้มาอยู่ในเขตที่เราจะเตรียมเพื่อ reserve ไว้ให้เขาก็ได้อย่างนี้จะเป็นรูปที่ตำบลควนหนองหงส์กับตำบลเขาพระทองนะครับที่อยู่ในเส้นทางของการขุด และงบประมาณที่ใช้ในการขุดนะครับต้องเรียกว่ามีสองส่วนก็คืองบที่ใช้ในการขุดคลองเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสามหก ล้านล้านบาท อีกส่วนหนึ่งคืองบที่ใช้ในการถมเกาะขึ้นมาก็คือหกแสนล้านบาท แล้วงบประมาณตรงนี้ครับมันจะคุ้มหรือไม่อาจต้องบอกว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการขุดคลองมีอะไรบ้าง อย่างแรกครับมันก็คือเหมือนทางลัดมันก็คือทางด่วนเส้นหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่ทางด่วนเส้นนี้มันทางด่วนสำหรับเรือขนาดสองแสนเดดเวทตันเรือขนาดสี่สนามฟุตบอลอย่างรูปนี้นะครับอันนี้เป็นการคิดคำนวณของสมาคมคลองไทยเนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะมีเรือผ่านนะครับประมาณ เจ็ดสิบแปด ลำซึ่ง เจ็ดสิบแปด ลำเนี่ยเรือก็จะเป็นเรือกลุ่มที่ไม่จำเป็นซึ่งเรือพวกนี้เขาวิ่งอยู่แล้วทุกวันเพราะเรือที่ผ่านสิงคโปร์ผมเรียนแล้วมันไม่ได้ไปจอดสิงคโปร์ทุกลำเรือพวกนี้ก็คือเรือน้ำมันที่ไปจีนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีทั้งไปและกลับและรวมกับเรือที่เป็นเรียกว่าเป็นเรือเดินตรงที่ไม่เวะ transship ที่สิงคโปร์ตรงนี้ครับก็จะผ่านคลองไทยถ้าเราเก็บค่าผ่านคลองเทียบให้ rate เดียวกับสุเอซก็คือประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผลประหยัดเนี่ยก็น่าจะเก็บได้ประมาณสัก